เป็นแก้วสุดท้ายแล้ว เออพรุ่งนี้อีกแก้วหนึ่ง
โอ้ พรุ่งนี้แก้วครับ
เดี๋ยวก็ไป อยุธยาแล้ว ไม่มีใครมาชงให้กินแล้ว เราจะไปจะเป็นหน้าที่แบบออโต้ อาชี นั่งลงโลกปฏิภาณนั่งลง เอาปฏิภาณเป็นอะไร เอานี่ไปเรียงนี่ ทีนะ ใครยังไม่ส่งศิลปะมีไหมครับ
เข้มข้นไหมครับครู
โอ้ยครึ่งนึงเข้มไป
นี่ครับพอดีครับพอดี
อย่าแรงไร มันกระเด็นอีกนิดนึงเค็ม เอ้ยมันขม เออ อย่าแรงหลายมันกระเด็น มันกระเด็น เอาดีๆ อยากแดกบอก เอาไปทำไมอยากแดกบอก อยากไหม อยากแล้วชงเอามันจะเอาไปใส่กระเป๋าก็ไม่ได้แดก มีแก้วนึง นี่ กดล้างก่อนต้นเททิ้งยังน้ำน่ะ
ไม่มีน้ำหรอ ให้สูงซื้อ
ให้เพื่อนกินด้วยไป นั่งที่ครับนั่งที่ครับ
นั่งที่ครับผู้ชายเดี๋ยวเอาโอวัลตินไปให้กินครับ
เอออันนี้ไปรวม ด้วย หมดเลย ไม่ตัดล่ะ ไม่เอาหมดล่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอวัลตินมันต้องเป็นพิธีครับ
อืม
ไม่ไปเจอเพื่อนเถื่อนอยู่นั่นเลย
ฮะ
ไม่ไปเจอเพื่อนเถื่อนอยู่นั่นเลย
เดี๋ยวจะเจอเพื่อนใหม่เด้าดีกว่านี้อีก ฮะ ใคร
โรงเรียนนั้นแห้งคักก็ไปอยู่ในวัดแล้วสีแม่งโคตรสวยเลยทำไม มี
เขามีแต่ตบหน้าเลยวะ
โอ้ย เอาคุณทนก่อนอย่าเพิ่งไป คนเราเบา เบาได้เบา ยังอีกเบาได้เบาอย่าเลย
ผมเป็นคนขายโอนตินครับ
ไม่ มันกระเด็นเอานี้ไปรวม ให้ครบ14ฉบับด้วยไป
ได้ส่งครบยังใครยังไม่ส่งใครยังไม่ส่ง